สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจผู้หญิงสร้างบ้านขายในชนบทนะคะ Coach Sasi ผู้หญิงสร้างบ้านขายในชนบทมาพบกับทุกท่านไม่เช่นเคย เป็นวาระพิเศษนะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแอบดูกันเด้อ อันนี้ก็ดูไม่ออกว่า คือมันมาเป็นเวลาพิเศษไง คิดว่าพวกเราก็ไม่น่าจะรู้นะคะ ว่าอาจารย์ไลฟ์สดอยู่มา อยากไลฟ์สดก็ไลฟ์เลยนะคะ วันนี้นะคะ อยากมาเล่าสู่พวกเราฟังในเรื่องของ branding คืออะไร ต้องถ่ายรูป อ่า ใครว่างเข้ามาคุยกันนะคะ branding คืออะไร ทุกธุรกิจค่ะ แบรนด์สำคัญ โค้ชว่างตอนนี้นะจ๊ะ ต้องขออภัย อ่า ใครว่างเข้ามาคุยกันนะคะ เข้ามาคุยกันนะคะ แอบดูก่อนนะคะ ช่วงนี้โค้ชยุ่งกับธุรกิจใหม่นะคะ ดังที่พวกเราเห็นนะคะ อยากพิสูจน์ อยากทดลองอะไรบางอย่างนะคะ อยาก อยาก ทดลองว่ามันเป็นไปตามทฤษฎีนะคะ ที่ตัวเอง เรียนมาไหม อยากทำอะไร ลองเอาทฤษฎีมาจับดูนะคะ แอบดูก่อนนะคะ ตอนนี้พวกเราเข้ามาหรือยังนะคะ มีหลายจอเหลือเกิน วันนี้อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ที่ร้านหมี่คลุกโคราชนะคะ หมี่คลุกกากเจียวโคราช ร้านอาหารแห่งใหม่ของอาจารย์นะคะ ก็เลยอยากที่จะมาเล่า แล้วก็พูดคุยในเรื่องของ branding ให้ฟัง ใครว่างเข้ามาฟังนะคะ น่าจะเป็นท่านผู้ประกอบการทั้งหลายที่ไม่ต้องไปทำงานน่าจะว่างนะคะ แต่ว่าท่านใดที่ทำงานก็ตามสบายนะคะ แชร์ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ว่างๆก็ค่อยมาชมกันนะคะ โค้ชก็เพิ่งว่างนี่แหละนะคะ คิดถึงพวกเราเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งพบ member บ้านศศิรินไปเมื่อวัน วันไหนเหรอวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่เจ็ดนะคะ เพิ่งพบ พวกเราไปนะคะ กับสมาชิก member บ้านศศิรินนะคะ หลายท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะมาปิดดีลกันที่ที่บ้านโค้ชนะคะ โอ้เข้ามาสามท่านเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย อ่ะ วันนี้อยากเล่ามากเลย โค้ชอยากเล่าเรื่อง branding คืออะไรนะคะ รู้สึกแบบ โค้ชรู้สึกฮือฮาน่ะ รู้สึกว่าเออลองเอามาทำแล้วมันโอเคนะคะ ในเรื่องของธุรกิจของร้านอาหารนะคะสำหรับประเทศโนนแดงนะคะ อ่ะ เล่าเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนคงทำงานอยู่ branding คืออะไร เมื่อวานก็ขึ้นไว้เนาะ ขึ้นไว้ก็เห็นมีคนกดไลค์เยอะเลย แบรนด์ แบรนด์คือสัญลักษณ์หรือภาพจำที่เราอยากให้คนอื่น เราอยากสื่อสารให้คนอื่นรู้จักเราอ่ะ อย่างเช่นวันนี้อาจารย์ก็ขึ้นแบรนด์เลย มีคลุกกากเจียวโคราช แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นช้อนนะคะ ช้อนกินแล้วก็มีตะเกียบแล้วก็คีบ เพราะมีคลุกเนี่ยมันก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเส้นบะหมี่ นี่คือภาพจำนี่คือ branding ที่อาจารย์อยากให้ทุกคนเห็นแล้วรู้จักอาจารย์ ว่าอาจารย์เปิดร้านอาหารกากเจียวโคราชอาหารของอาจารย์วางตำแหน่งไว้ที่ไหน วางตำแหน่งไว้ที่คนทุกระดับ คนจนคนรวยกินบะหมี่กินหมี่กินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกคน ก็เลยวางแบรนด์ตัวเองไว้ที่สินค้าที่มันเป็น mass เป็นกลุ่มที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เสร็จแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ให้คนจำแล้วก็มีคำพูดให้คนจำคือมันเป็นกากเจียวโคราช สวัสดีจ้ะเปิ้ลกากเจียวโคราช จริงๆมันก็คงเหมือนกับทุกภาคนะจ๊ะเปิ้ลแต่ มันมีลักษณะคือถ้าถ้าบอกว่าถ้าพูดว่าโคราชเนี่ยอาจารย์จะจะบอกว่าคนเมื่อก่อนคนคนบ้านนอกหรือน่าจะเป็นคนทุกภาคหรือเปล่า เขาต้องเจียวหมูเพื่อเอาน้ำมันหมูมาประกอบอาหาร ทีเนี้ยอาจารย์ตั้งว่ากากเจียวโคราชคือคนโคราชเนี่ยหรือไม่รู้คนที่อื่นเป็นไหมเขาจะเรียกว่าเปลวหมู เปลวหมู เสร็จแล้วเขาก็จะมาเจียวเพื่อเอาน้ำมันไว้ประกอบอาหาร ซึ่งที่บ้านแม่อาจารย์เนี่ยอาจารย์แม่อาจารย์ก็จะเรียกว่าเปลวหมู ซึ่งมันจะเจียวเอาไว้เพื่อใช้น้ำมันในการประกอบอาหารแล้วแล้วไอ้ตัวกากเนี่ยจะเอาไว้ให้ลูกคลุกข้าวกินนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะเหมือนกับทุกที่ละมั้งสวัสดีค่ะคุณกรชัย ก็เลยแบบว่าเออ ก็เลยลองตั้งดูว่า ก็คิดว่าโอ้โหกว่าจะตั้งได้ประชุมกันตั้งนานก็คือเป็นกากเจียวโคราชแล้วก็เป็นหมี่คลุกนะถึงแม้เราจะมีสินค้าอย่างอื่นบ้างแต่ตัวเด่นของเราคือใช้คำว่าหมี่คลุก ถามว่า อาจารย์ตั้งแบรนด์แบบนี้มาอาจารย์อยากสื่อความเป็นโคราชด้วย แล้วก็หมี่คลุกที่นี่ยังไม่มีด้วย แล้วก็ทำป้ายโลโก้ให้คนจดจำและวางตำแหน่งวาง position ไว้ที่ปั๊มน้ำมัน มันมี position ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าหรือความรู้สึก คือเวลาวางตำแหน่งมันไม่ได้หมายถึงแค่ location นะ มันหมายถึงรวมถึงเรื่องของ อ่าสินค้าของเราเนี่ยมันควรจะเป็นแบบกลางล่างหรือบนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องบอกเลยว่าอาจารย์วางเป็นกลุ่ม mass วางเป็นกลุ่มใหญ่ วางเป็นกลุ่มใหญ่ แต่คำว่ากลุ่มใหญ่ของอาจารย์ก็คือทุกคนทุกคนกินได้ก็จริงแต่ ทุกคนกินได้เนาะเพราะมัน สี่สิบเก้า เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า แต่แบรนด์ของอาจารย์จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะยกระดับขึ้นมาอีก นั่นก็คือ packaging แล้วก็มีตราสินค้า ถามว่าชาวบ้านเขาทำขายได้ไหมเขาทำขายได้มีคลุก แต่เขาจะไม่มีแบรนด์ และเขาก็จะไม่มี packaging ที่น่าสนใจ อ่ะขึ้นให้ดูแล้วก็เอาให้ดูนะคะอ่ะวันนี้โค้ชก็มีหน้าที่นั่งแปะสติกเกอร์เนี่ยคุณกรชัยสวัสดีค่ะอู้หลายท่านที่เป็นผู้ประกอบการนะอุตส่าห์ว่างเข้ามาชมนะคะอ่าจัญญารัตน์นะคะพี่จัญญารัตน์สวัสดีค่ะ อย่างนี้นะคะก็คือมันต้องมีแบรนด์แล้วก็ต้องมีกล่อง ถามว่าเราขายกล่องอ่าถ้าเป็นขนมจีนใส่กล่องนี้อาจารย์ขายเริ่มต้นที่อ่าถ้าใส่กล่องลงไปมันจะห้าสิบห้าบาท ขนมจีนน้ำยาน้ำอ่าแกงเขียวหวานห้าสิบห้าขนมจีนน้ำยาปูแปดสิบเก้าบาท แต่ใส่ขนมจีนเข้าไปในนี้สองหัว แล้วก็มัดน้ำยาให้นะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่าเมื่อวานทำอย่างนี้เลย แล้วถามว่าเนี่ย นี่คือสิ่งที่อาจารย์วางวางตำแหน่งของสินค้าอาจารย์ ว่าอาจารย์ยินดีที่จะ อ่าอยากอยากให้ทุกคนน่ะรู้จักอาจารย์ในภาพไหนฉันก็เลยทำภาพแบบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าก็ดูรีวิวมาหลายเจ้านะคะบางเจ้าเขาก็ใส่กระปุกกระปุกน้ำยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาวสวัสดีค่ะดูเอาสาวเอ้ยเป็นบ้าตอนนี้น่ะไม่ได้สนใจขายบ้านเลยดีใจมากเลยนะคะที่ทำแบรนด์ตามที่ตัวเอง research แล้วมัน ลองขายสองวันโอเค นี่ยังไม่ได้เปิดจริงนะลองวางระบบอ่าสองวันลูกน้องหัวตำกันเลยนะคะแอบแอบนั่งมองที่กล้องวงจรปิดที่บ้านสวนคือแบบโอเคคือคนแบบว่าผ่านไปผ่านมาแล้วเขามันเป็นคนทั่วทุกภาคเขาต้องการความความหรูเนาะถ้าพูดง่ายๆความที่แบบสินค้าที่มันดูยกระที่จริงก็เป็นสินค้าธรรมดานะคะน้ำยาซาวหม้อปลาร้านั่นนี่โน่นแต่สาวเธอดูฉันเอามาใส่ถุงแล้วฉันก็มีป้ายอย่างนี้มันโอเคไหมขนมจีนใครๆก็ทานแล้วดูภาพลักษณ์อย่างเงี้ยดูแบบ branding อย่างเงี้ยแล้วมีคลุกของอาจารย์คือใส่อันนี้เดสาวคือใส่อันนี้ คือใส่นี้เราก็ต้องมาติดตรามันคือแบรนด์ถามว่าชาวบ้านเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็ฉากเขาก็ขายเหมือนกันสี่สิบห้าสิบนะคะแต่เราขายหกสิบนะคะถ้าใส่กล่องอย่างนี้เราต้องขายหกสิบกล่องมันจะตกประมาณสี่บาทสักแต่มันจะทำให้มีแบรนด์มีแบรนด์แล้วคนจดจำคนแชร์เต็มเลยนะคะคนซื้อไปเขาก็ถ่ายชิมแล้วอร่อยแล้วเขาก็ ทุกวันนี้มนุษย์ทุกคนมันเป็นนักรีวิวนะคะมันเป็นนักรีวิวใครกินก็แชร์ใครไปไหนก็แชร์นี่กล่องขนมจีนอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะคุณจอนนะคะ packaging สวยคนอยากลองอันนี้คือหมี่คลุกทำอาหารธรรมดานี่แหละค่ะเสร็จแล้วเอามายกระดับ นะคะเอามายกระดับถ้าเป็นต้องขายแพ็กเกจขายทีละชามไม่รวยนะคะคุณต้องขายยกแพ็กเกจอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ก็ทำแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ร้านของคุณแบบนี้นะคะคนกินแล้วถ้าบอกว่าอร่อยเขาก็จะซื้อกลับอันเนี้ยคือตัวถ้าพูดตรงๆนะสาวอันเนี้ย ฉันได้เงินเป็นกอบเป็นกำคือตัวนี้ตัวที่ขายเป็นชามเดียวไม่เท่าไหร่คุณกรชัยไม่เท่าไหร่สวัสดีครับกวินแต่คนที่ซื้อกลับเป็นแพ็กเกจกล่องอย่างเงี้ยถ้าปูก็คือสามร้อยห้าสิบเก้าอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะคอนสแตนตินที่ฉันจำได้นะคะ เขาปุ้นข่อยเขาปุ้นข่อยถ้าข่อยเอามาใส่เพจ packaging ทำให้คนที่โนนแดงเนี่ยได้รายได้จากการขายเส้นก๋วยเตี๋ยวขายหมี่ขายผักให้จานเต็มเลยและนี่เมื่อเช้า ชาวบ้านบ้านอาจารย์ทำอ่าอ่ากอกะหรี่ปั๊บธรรมดาอาจารย์สอนเขาทำไส้อ่าไส้ ไส้หมูหยองคนนี้เขาเป็นอสมเก่าของอาจารย์แล้วอาจารย์สอนเขาทำไส้หมูหยองจนทุกวันเนี้ยเขาก็ขายจนดังแล้วเอามาส่งอาจารย์แล้วอาจารย์ก็แพ็ค ใส่อ่าใส่ branding ของอาจารย์ยกระดับอ่าถ้าพูดบอกแต่พวกเรานี่สิบแปดบาทแต่ที่ร้านก็ต้องสามสิบห้า สามกล่องร้อยซึ่งก็ไม่ได้แพงสำหรับพวกเราสามสิบห้า สามกล่องร้อยชาวบ้านเขาดีใจเขาได้ขายเนี่ยเมื่อเช้าเขามาส่งอาจารย์ แล้วก็วางเป็นของฝากนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากสื่อสื่อคือเอาของธรรมดา เอาของธรรมดา เอามาวางขาย เอามาวางขายยังไงให้มันได้มูลค่าเพิ่ม คุณจะต้องมีแบรนด์ค่ะ ความสำคัญของแบรนด์คือความน่าเชื่อถือและเราจะต้องทำให้มันสะอาด ลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวเขาเดินเข้ามาจะถ่ายให้ดู เขาต้องใส่หมวก ใส่แมสคลุม เหมือนที่พวกเราไปกิน เค เอฟ ซี พวกเราเห็นพนักงานมันแต่งตัวยังไง แต่งอย่างนั้นเลยนะคะ แต่งอย่างนั้นเลยนะคะกะหรี่ปั๊บสระบุรี อันนี้ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บโนนแดงนะคะ ก็จะอย่างนี้เราก็จะติดแบรนด์นะคะอ่าโค้ชก็มีหน้าที่นั่งติดค่ะ มีสติ๊กเกอร์มานะคะ เดี๋ยวให้ชมร้าน นี่ก็คือการยกระดับสินค้าของเราแล้วก็ต้องจัดร้านให้มันสะอาดสะอ้าน คนมามันทั่วทุกภาค เราจะมาทำร้านแบบธรรมดา <laughs> นึกถึงร้านธรรมดาที่ปูปูผ้ายางเป๊ปซี่ที่แถมมาน่ะ ปูผ้ายางเป๊ปซี่แล้วก็อีพลาสติกสีแดงสีน้ำเงินน่ะสาวอ่ะอันนั้นเขาก็จะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มหนึ่ง แต่เราก็อีกกลุ่มหนึ่ง ถามว่าอีกกลุ่มหนึ่งของเราจริงๆ เดี๋ยวนี้คนก็ทันสมัยกันหมดแล้วค่ะ เค เอฟ ซี อะไรอย่างนี้เขาก็เข้าไปกินได้ เหมือนกันคนบ้านนอกเขาก็เข้ามากินได้ เขาก็เข้ามากินในห้องแอร์ แล้วก็สั่งกลับได้ แล้วก็มีระบบ Delivery ด้วย อาจารย์ซื้อระบบ พี โอ เอส มาจัดการหน้าบ้านหลังบ้านเลยเรียบร้อยเลย ก็คือถ้าทำแล้วมันจะต้องเขาเรียกว่ายื่นยืนยาว sustain ถ้าคุณขายแบบให้ลูกน้องเก็บอาจารย์เจ๊งมาแล้วสองล้าน Coach Sasi เจ๊งมาแล้วนะคะ ให้ลูกน้องเก็บนะคะ คนดีก็ดี คนไม่ดีเราก็ไม่รู้ แต่คุณต้องใช้ระบบ พี โอ เอส ในการควบคุม บางครั้งคนดีอาจจะกลายเป็นคนไม่ดี ถ้าไม่มีระบบควบคุม เราจึงจำเป็นจะต้องใช้ระบบหน้าร้านหลังร้าน ให้มันดีเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของธุรกิจอันนี้สำคัญมาก ก็คือการวางระบบน่าทานมากมา ใครผ่านมาปั๊มน้ำมันนะคะแล้วดีมากเลยแล้วก็มีคนขอซื้อแฟรนไชส์แล้วเรียบร้อย ยังไม่ได้ขายหรอกค่ะแฟรนไชส์ยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นอ่ะอันนี้เฉพาะป้ายที่อยู่ข้างหน้าร้านแล้วเป็นป้ายไฟนะคะ สวยไหมคุณพินิจสวยบอสวยบอแลมโบเฮงแล้วแล้วมันมีป้ายข้างบนอีกนะจานขายถึงแค่ทุ่มเดียวลูกน้องสลบแล้วนะคะ แล้วมันจะมีป้ายข้างบนอีกเออนี่วันนั้นพวกสมเกียรติมานะคะนักเรียนอ่าสวยไหมสวยไหมอะไรก็ได้นะคะ แบรนด์ที่จะสื่อสารให้เขาเห็นว่าเรามีแบรนด์มีคลุกกากเจียวโคราช ชิมแล้วกากเจียวเจียวใหม่ทุกวัน ชิมแล้วต้องกินอ่าครูการขอกากเจียวสักถ้วยหน่อยจ้ะสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ถามว่าถ้าเราทำเหมือนเหมือนร้านนั้นเราจะมาเปิดแข่งเขาทำไมเนาะเราไม่ว่ากันอ่ะเราพวกเราเห็นร้านที่เขาไอ้วางที่ไอ้ตัวไอ้พลาสติกเก้าอี้พลาสติก ถ้าเราทำเหมือนเขาไม่ต้องมาทำนะคะ ไม่ต้องมาทำถ้าทำต้องทำไม่เหมือนเขา อันนี้คืออาจารย์ผ่านการเจ๊งมาแล้วสองรอบอ่ะคำว่าเจ๊งก็ไม่เชิงว่าเจ๊งหรอกนะคะ คือหมายถึงว่าพอเราทำเดือนแรกได้กำไรสองแสนเลยนะ คืนทุนเลยนะ เดือนแรกเคยทำร้านร้านส้มตำแต่พอมามีคนทำเลียนแบบเราอยู่ไม่ได้ วันนี้จะทำให้คนเลียนแบบได้ยาก นั่นก็คือคุณต้องมีแบรนด์ขึ้นว่ามันดูดีมีสกุลคนไปกินที่อื่นแต่ถูกกว่านี้แต่คุณก็จะไม่ได้แบรนด์ คุณก็จะไม่ได้ความรู้สึกห้องแอร์ที่หรูแล้วมันมีแบรนด์ที่ติดสติกเกอร์คุณก็จะไม่ได้ความรู้สึกนี้นี่คือกากเจียวยี่สิบบาทกากเจียวโคราชกินให้ดูเด้อเจียวใหม่ทุกวันนี่คือจุดขาย ที่อาจารย์บอกว่าคนโคราชเขาเรียกว่าเปลวหมูแล้วที่คุณแม่เขาต้องเจียวแล้วก็เพื่อเอาน้ำมันไว้ทำอาหารแล้วก็เอากากเจียวไว้ให้ลูกกินคนมาซื้อซ้ำกินแล้วแล้วก็สั่งกลับบ้านนะคะขออนุญาตกินก่อนนะ ถ้าทำเหมือนเขาไม่ต้องทำ แพตตี้ว่าไหมถ้าทำเหมือนเขาไม่ต้องทำต้องทำให้ต้องต้องทำไม่เหมือนเขานะคะทุกคนมามากินแล้วก็ต้องซื้อฝากนะคะซื้อฝาก อ่ะมันก็จะมีถ้าถ้าไอ้กล่องแบนๆอาจารย์จะใช้มันใส่ขนมจีนนะคะแล้วก็น้ำยาตักใส่ถุงแล้วก็เป็นการรักโลกด้วยลดการใช้พลาสติกค่ะคุณแลมโบ้เฮงอาจารย์ลดการใช้พลาสติกก็คือใช้กล่องคราฟซึ่งมันย่อยสลายได้นะคะเนี่ยเมื่อวานพอคนซื้อฝากกันเขาก็จะรีวิว
ปิดหมดเลย
มนุษย์รีวิวค่ะทุกวันนี้เขาซื้อไปฝากกัน
<laughs> พี่กินหอดกองเด้อ
เนี่ยอย่ากินฮอตกองเด้อ มันจะมีสติกเกอร์แปะด้านข้างแล้วก็แปะด้านบนถามว่าชาวบ้านจะทำเลียนแบบเราเขาก็ต้องไปทำแบรนด์ซึ่งมันก็ต้องเปลืองขึ้นไปอีกดังนั้นทำอะไรก็ได้ที่ให้คนเลียนแบบได้ยากหมายถึงว่าถ้าคนที่จะเลียนแบบก็ต้องระดับหนึ่งคือเขาจะต้องมีเงินไปจ้างมาพิมพ์มาแปะนั่นนี่โน่นแต่การที่เราลงทุนไปเชื่อเถอะค่ะเราไม่ขาดทุนเพราะเราก็ add value ได้เพิ่มขึ้นนะคะเราขายกล่องหนึ่งสมมุติว่าคนอื่นถ้าขายเป็นชุดอย่างมากเขาก็ชุดละ สามสิบที่บ้านอาจารย์อาจารย์ก็จะขายได้ห้าสิบนะคะห้าสิบกับหกสิบบาทเราก็เพิ่มคนอื่นขายได้สามสิบเราขายได้หกสิบเพราะมันเป็นแบรนด์ อย่างนี้นะคะแต่ต้องอร่อยนะอันดับแรกมันต้องอร่อยก่อนนะคะวันนี้ก็เลยอยากมาแชร์นี่แหละค่ะในเรื่องว่าเออช่วงนี้ที่ไม่ได้ว่างมาพบกับพวกเราเลยก็คือเรื่องของการทำแบรนด์นะคะท่านรองผู้กำกับนะคะท่านกรุณามานะคะแล้วก็ห้องติดแอร์แต่งแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะคือจะกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของคนโนนแดงนะคะก็คืออ่าข้าราชการเขาก็จะมีที่กินนะคะที่เป็นห้องแอร์นะคะแล้วก็มีจุดนัดพบกันแล้วก็แต่งร้านให้มันมีจุดจุดขายให้มันมีจุดยืนนะคะแต่งร้านคือไม่ไม่ได้ธรรมดาแล้วถ้าเราทำธรรมดาเหมือนคนอื่นไม่ต้องทำคอนเซปต์อาจารย์ถ้าทำเหมือนคนอื่นไม่ต้องทำถ้าทำต้องทำต่างคนอื่นนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูร้านนะมาพบกับพวกเราสั้นๆค่ะคิดถึงนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูร้านนะคะมันก็จะมีจุดที่อ่าถ้าคนที่จะมานั่งกินอาจารย์ก็จะมีโต๊ะใหญ่มานั่งกินเป็นครอบครัวก็จะมีโต๊ะใหญ่นะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่งเหมือนบ้านตัวเองแหละนะคะแต่งยังไงก็ตัวเองอยู่บ้านยังไงก็แต่งอย่างนั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะอ่ะใครว่างๆก็เข้ามาเนาะอ่ะอาจารย์ถ่ายให้ดู อ่ะก็จะแต่งคือมันต้องมีดีไซน์อ่ะต้องอันนี้ก็คือจุดที่คน Delivery แล้วเขานั่งรอแล้วทุกคนที่สั่งกลับบ้านเขาก็จะได้นั่งรอตรงนั้น แล้วนั่งคิดออกแบบนานนะคะอันนี้ไม่ได้มั่วออกแบบนานเหมือนกันว่าเอ๊ะวางมันจะวาง layout ร้านยังไงแล้วก็ไปดูงานด้วยที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์วันนั้นเขามีงาน food พอดีนะคะโต๊ะตัวนี้มันจะเป็นโต๊ะของฝากซึ่งอาจารย์จะเอาขนมจีนเป็นแพ็คกับของชาวบ้านที่เขาเอามาทำมาให้เราขายแล้วก็ผักอาจารย์ก็ซื้อผักชาวบ้านที่เป็นผักปลอดสารพิษออร์แกนิกแล้วเขาก็โพสต์เฟซช่วยอาจารย์ด้วยนะคะร้านอาจารย์ก็วางตำแหน่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อนนะคะอ่ะอย่างนี้เลยเราต้องทำให้มีแบรนด์มีแบรนด์ป้ายไฟด้วยนะคะมีระบบให้มันเรียบร้อยนะคะมีจุดนั่งรอสวยไหมสวยไหมแพตตี้ชายเปิ้ลเปิ้ลสวยไหมทำอย่างไรถึงจะได้หาซื้อมาลองได้ทำอย่างไรถึงจะหาซื้อมาลองได้ <laughs> ต้องมากินที่ร้านนะส่งไปเดี๋ยวมันจะเสีย นะคะอ่ะก็ต้องทำร้านอาจารย์อยากเช่าสองห้องแต่มันไม่ว่างมันมีห้องเดียวตรงกลางมันมีห้องว่างสองห้องอันนี้ก็สำคัญก็คือ location ห้องว่างสองห้องมุมโน้นอาจารย์ไม่เอาเดี๋ยวถ่ายให้ดู มุมที่ใกล้ๆกับเซเว่นเอ็กซ์พอร์ตอาจารย์ไม่เอาสองห้องนั้นว่างเพราะมันไม่ใช่ location ทำเล คนน่ะมันจะจอดเพราะมันมีเซเว่นและมีห้องน้ำเซเว่นกับห้องน้ำนี่มันมีอเมซอนแล้วมันถัดมาเป็นห้องน้ำแล้วห้องน้ำแล้วมันก็จะเดินมาเซเว่นอยู่ฝั่งซ้ายมืออาจารย์พาไปดู นะคะ อ่ะมันมีเซเว่นอยู่ตรงนี้ อ่ะนี่ นะคะแล้วมันก็จะมาเป็นร้านอาจารย์อยู่ตรงกลางอ่านี่ค่ะ แล้วก็จะต้องเดินไปห้องน้ำนะคะ อ่านี่แค่จุดเดินเข้ามานะคะก็จะมีป้าย บอก อ่า คือต้องแต่งให้สะดุดตา อ่าเดินเข้ามาปุ๊บนะคะสวัสดีค่ะลูกน้องเขาก็จะพูดสวัสดีค่ะมีครุกยินดีต้อนรับค่ะเขาก็จะพูด นะคะแต่งร้าน คือต้องทำไม่ธรรมดาอ้าวอร่อยอยากกินอีกแล้วนะคะอ่านี่ต้องแต่งอย่างนี้เลยค่ะคือโต๊ะใหญ่เนี่ยอาจารย์ตั้งใจว่าเป็นแขกผู้ใหญ่มาโต๊ะนี้ก็จะรับได้หกนะคะแล้วก็จะมีเก้าอี้เล็กๆเสริมตรงนี้ก็ได้นะคะอ่า ไอ้วันมากินแล้วอร่อยไหม นะคะแล้วเรา ทำสูตรยอมรับเลยค่ะอาจารย์เปิดเผยสูตรสอนลูกน้องทำไม่งั้นตัวเองเหนื่อย นะคะก็สอนลูกน้องตัวเองทำจริงๆไม่ควรนะคะถ้าเราทำสูตรตัวเองได้คนเดียวจะดีมากนะคะแต่มันไม่ไหวหรอกค่ะก็ต้องสอนลูกน้องนะคะสอนเพราะอาจารย์ชอบกินชอบชิม นะคะวัดเข้ามาแล้วถ้าได้สองห้องอาจารย์จะเอานะคะถึงสามห้องถ้าว่างอาจารย์จะเช่าเพิ่มหมื่นบาทเหมือนแพงไม่แพงค่ะ ไม่แพง location ปั๊มน้ำมันเดือนละห้องละหมื่นไม่แพงข้างหลังเขาจะมีที่ทำครัวข้างหลัง นะคะอ่าสี่เมตรครึ่งคูณ สี่เมตรครึ่งคูณคูณสิบเมตรตรงนี้แล้วก็ข้างหลังอีกสามเมตรสวยไหมสวยไหมคะคุณจรสวยไหมถามอาจารย์คือไม่แพงเพราะ รู้ไหมคะขนาดอาจารย์ทดสอบระบบเทสระบบอาจารย์ได้วันละ เจ็ดพัน ห้าพัน แบบเด็กขายไม่ทัน ทดสอบระบบนะคะยังไม่ได้ขายจริงเลยที่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาค่ะปั๊มน้ำมันที่โนนแดงที่อาจารย์ทำโครงการค่ะอาจารย์ขี้เกียจนะคะก็เลยไม่ได้ไปทำที่ไหนเลยคือถ้าจะทำธุรกิจอะไรก็คงทำได้แค่ที่บ้านเกิดตัวเองพูดตรงๆก็เหมือนทำอ่ะพูดง่ายๆทำทดลองนะคะทำทดลองอยากรู้ว่าธุรกิจนี้มันจะถ้าเราทฤษฎีมาจับมันจะรอดไหมรู้สึกว่ารอดจริงๆอาจารย์ไม่ได้คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้นี่ขนาดอาจารย์ทดลองระบบ วันละ เจ็ดพัน ทดลองระบบลูกน้องหยิบผิดหยิบถูกหยิบผิดหยิบถูกหยิบซ้ายหยิบขวา วันละ เจ็ดพัน นี้ทดลองนะคะไม่ได้ประกาศบอกใครแค่ทดลองนะคะแล้ววันจริงอาจารย์ตอนแรกอาจารย์คาดว่าวันละ ห้าพัน แสนห้าแสนห้าหักห้าหมื่นกับหักค่าของเหลือครึ่งต่อครึ่งอาจะได้รายได้เดือนละ เจ็ดหมื่น เนี่ยก็ถือว่าโอเคแต่ดูแล้วไม่น่าอยู่ค่ะถ้าวันละ เจ็ดพัน เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด สองแสนเอ็ด คุณหักเลยครึ่งหนึ่งของทุกอย่าง สอง สองแสนเอ็ด อาจารย์จะเหลือ เหลือประมาณแสนหนึ่งนะคะหักทุกอย่างนะคะค่าแรงวันละสามร้อยจ้างวันละห้าคนนะคะแล้วก็ไฟ ค่าแอร์ที่เนี่ยจ้างก็ไม่แพงอาจารย์นอนอยู่ที่บ้านสวนค่าไฟอาจารย์เดือนละหมื่น บ้านสวนห้องอาจารย์มันใหญ่เดี๋ยวนี้อาจารย์มานั่งที่นี่ห้องเดียวใช้แอร์ตัวเดียวน่าจะเหลือแค่ห้าพันปกติที่บ้านแอร์เดือนละหมื่นจะมานั่งที่นี่เดือนละแค่ประมาณห้าหกพันเพราะดูแล้วห้องมันแคบกว่าห้องรับแขกที่บ้านอาจารย์บ้านสวนอีกดังนั้นปกติก็จะเปิดแอร์อยู่แล้วทีนี้ก็มาอยู่ร้านอาหารตัวเองซะห้าพันนะคะดูแล้วน่าจะมีอะไรประหยัดขึ้นเยอะและโครงการตัวเองก็อยู่นี่แหละค่ะร้านอาหารนี้อยู่ใกล้กับเฟสห้าตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองกิโลเวลาเขามาดูบ้านทุกวันนี้ต้องขับรถมาจากบ้านสวนมาอีกสิบกิโลมาโครงการนะคะทุกวันนี้คือลูกน้องนั่งอยู่นี่พอมีคนมาดูบ้านก็ได้ขับรถไปเปิดบ้านได้เลยแล้วก็เอามาตั้งที่นี่ด้วยนะคะดูกลยุทธ์ดิฉันนะคะเอามาตั้งที่นี่ด้วยป้ายขายบ้านก็เอามาตั้งที่นี่ด้วย นะคะอ่าในมุมนี้ก็จะมีเนี่ยมุมเนี้ยวัยรุ่นชอบนั่งนะคะพวกเราดูนี่มันเป็นเก้าอี้อย่างนี้แล้วก็นั่งมองออกไปวัยรุ่นเขาก็ชอบนั่งนี่ นะคะเสร็จแล้วดิฉันก็แอบขายบ้านซะเลยนะคะก็จะมี <laughs> มีสมัครล่างจานมาทำแหม่มาทำแหม่มานะคะอ่ามุมนี้ก็จะเป็นมุมที่โชว์ของเก่านะคะมีของหลายชิ้นนะคะที่มาจากบ้านบ้านแม่อาจารย์แล้วเป็นของเก่าจริงๆอาจารย์จะบอกว่าบ้านอาจารย์เป็นร้านถ่ายรูปคุณพ่อเคยเป็นช่างถ่ายรูปกล้องเนี้ยโพลารอยด์อายุถ้าอายุอายุอาจารย์ห้าสิบกว่าปีกล้องตัวนี้อายุสี่สิบปี กล้องโพลารอยด์จริงแต่มันเสีย ขันนั่นเนี้ยอายุเก้าสิบปี ใครอย่ามาขโมยขันฉันนะนะคะอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของแถมมากระตู้อันนี้ของใหม่ อันนี้ของใหม่ไม่เก่าเท่าไหร่นะคะอันนี้ของของใหม่อ๋ออันนี้ก็ตะเกียงนะคะมีหนุ่มๆซื้อมาฝากจากอียิปต์นะคะก็เก็บไว้นะคะแล้วก็มีอ่านี่กล้องบ้านอาจารย์นะคะบ้านแล้วมันมีกล้องตั้งแบบเป็นไอ้กล้องถ่ายรูปสมัยโบราณแต่เอามาไม่ได้อันนั้นก่อนอาจารย์เกิดอีกนะคะอายุมากกว่าห้าสิบปีแต่กล้องโพลารอยด์นี้ก็สี่สิบปี อ่ะจัดเราต้องจัดร้านไม่ให้เหมือนค่ะเหมือนร้านกาแฟแต่ไม่ใช่ ค่ะถ้าได้สามห้องจะดีมากวันนี้มันได้ห้องเดียวมันว่างห้องเดียวนะคะก็วางแอร์รู้สึกอึดอัดนะรู้สึกอึดอัดแล้วคนมาก็นั่งได้ไม่หมดนี่ขนาดทดลองเปิดเปิดจริงวันที่สิบห้านะพวกเราแต่ทดลองเปิดนี่จะถึงหมื่นแล้วนะคะอาจารย์ว่า ยุคนี้สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าเนี่ยต้องทำอะไรที่คน เทรนการทำธุรกิจของทุกวันนี้อาจารย์มองว่าทำอะไรกับคนขี้เกียจแล้วก็ฟังนักวิชาการหลายคนนะพวกเราว่าจริงไหม เฮ็ดอีหยังก็ได้วันเฮ็ดอีหยังก็ได้ที่เล่นกับความขี้เกียจของคน ซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวให้กินแล้วก็ไปส่งคนทุกวันนี้ตื่นเช้ามา Delivery อ่ะจริงไหม ไอ้วันว่าจริงไหมอ่ะใครว่าจริงกดเลขเก้าให้อาจารย์หน่อย เทรนด์ของธุรกิจยุค สองพันยี่สิบสี่ ยุค สองพันยี่สิบห้า ต้องเล่นกับความต้องเล่นเอาเทคโนโลยีมาเล่นสะดวกสะดวกแบบสั่งได้อันนี้มี Delivery นะแล้วผ่านทางสแกนด้วยนะอาจารย์ให้ให้สั่งทางผ่านทางสแกนด้วยระบบสแกนด้วยนะคะมันมีระบบสแกนไม่รู้หาไม่เจอไม่ได้เอาลงนะคะ อ่าแล้วก็มีคนมาดูมากินแล้วก็รีวิวให้ด้วยอย่างเงี้ยคือคนน่ะมันจะเห่อของใหม่แล้วก็ถือกล่องรีวิวคือทุกวันนี้ต้องเล่นความขี้เกียจจริงไหมอ่ะใครจริงกดเก้าอ่ามณีรัตน์ตายใช่ไหมบอกว่าจริง เทรนธุรกิจทุกวันนี้อ่าดีบดีอาจารย์ว่าอาจารย์สิได้กำไรเอ เปิดแฟรนไชส์อันเนี้ยเยอะกว่าขายบ้านนะมีคนซื้อแล้วนะแฟรนไชส์นะแต่บอกว่าอุ้ยมันยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันจะต้องเอาอาหารไปให้โรงงานผลิตหัวน้ำยานั่นนี่โน่นนะคะตอนนี้ก็คือทำเองไปก่อนค่อยว่ากันนะคะคนที่จะซื้อแฟรนไชส์ค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะแล้วก็จะไปจดลิขสิทธิ์นะคะว่าชื่อร้านน่ะตัวเองไม่ให้ใครซ้ำ ชื่อร้านหมี่คุกกากเจียวโคราชจะไม่ให้ใครซ้ำอ่ะเด็กๆแขกมาแล้วจ้าเด็กๆคะแขกมาแล้วค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะกี่ท่านคะ
เออ
สี่ห้า
อ่าเดี๋ยวตั้งโต๊ะนี้เลยแล้วกันโอเคนะคะมีแขกแล้วอาจารย์จะมูฟแล้วนะคะเชิญโต๊ะนี้เลยค่ะเชิญเชิญโต๊ะนี้เลยค่ะเชิญโต๊ะนี้เลยค่ะ โดนนี่โดนโดนโดนลูกค้าไล่เราเด้อลูกค้าเข้ามาเลย
เมนูแนะนำหมี่คลุกค่ะ
มีคุกกากเจียวต้มยำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าโอเคนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเก็บโต๊ะเลยขนมเก็บโต๊ะก่อน
มาแล้วนี่เร็วได้
เขาใช้ขายหมี่คุกใส่เป็นชายด้วยไม่เห็นเหรอ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเก็บโต๊ะสักครู่นะคะ
มีถุงแบบนี้ไงใส่
อันนี้อะไรล่ะจ๊ะ
กากเจียวโคราชค่ะ อ่ะอันนี้เอามาเอามาไลฟ์สดเฉยๆค่ะเอาเอามานี่เลย
พี่ปาก พี่ปากพี่ต้องเจียวอย่างนี้อ่ะ
อ่านั่งโต๊ะใหญ่เลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเด้อ แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องลาแล้วล่ะนะพวกเรานะ เรามาเยี่ยมอาจารย์เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายแขกให้ดูนะคะ อันนี้ทดลองนะคะอาจารย์เปิดจริงวันที่สิบห้านะคะ อ่ากลุ่มที่คนกลับไปกลับมา คนที่เขาเดินทางกลับไปกลับมาเขาสามารถที่จะกินได้นะคะ แม้คนโนนแดงจะซื้อไม่ได้ คนที่นี่จะกินได้นะคะ เเดี๋ยวพบกันใหม่นะพวกเรานะ เดี๋ยวพบกันใหม่เด้อ ขอยากขายขนมเส้นวัน